สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมก็เช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ 3 คู่ชูชื่นในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @toon33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @toon33 นะจ๊ะ ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับยังคงเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 3 คู่นะเริ่มมาที่ 2 ทุ่มตรงครับอันดับ6ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตัวอันดับ4ลิเวอร์พูลนะไบรตันชนะ1เสมอ1แพ้3ครับลิเวอร์พูลชนะ4แพ้1ฟอร์มต่างกันชัดเจนแต่ head to head ไบรตันดีกว่าชนะ2เสมอ2แพ้หงแดงเป็น1จาก5เกมหลังสุดที่ดวลกันตัวผู้เล่นครับไบรตันวันนี้ในบ้านนะลุยส์ดังปาสกาลโกรสแล้วก็อีแวนเฟอร์กูสันส่วนลิเวอร์พูลครับเวอร์จิลฟานไดโดมินิกโซโบสไลแล้วก็โมซาร่าคู่นี้ลิเวอร์พูลบุกไปบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆยิ้มหวานเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งที่เราดูแล้วโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะบุกชนะวันนี้มีมากเลยเพราะไบรตันเองเพิ่งจะเกมกลางสัปดาห์มาแล้วอัดหนักอัดเต็มกว่ามาร์เซยด้วยลิเวอร์พูลใช้ชุดสำรองเล่นกับแซงกินลัวสเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ลิเวอร์พูลบุกไปเบียด1ประตูน่าจะเกิดขึ้นมองไปที่หงแดงครับลิเวอร์พูล2 ทุ่มตรงอีกหนึ่งคู่อันดับ7เวสต์แฮมยูไนเต็ดดวลกับอันดับ8นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะเวสต์แฮมชนะ4แพ้1นิวคาสเซิลชนะ4เสมอ1ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ head to head นิวคาสเซิลดีกว่าเล็กๆชนะ2เสมอ2แพ้เวสต์แฮมไป1นัดจาก5เกมหลังสุดที่ดวลกันตัวผู้เล่นครับเวสต์แฮมวันนี้เกิร์ตซูมาเจมส์วอร์ดพราวส์จารอดโบเวนส่วนนิวคาสเซิลนะครับมีฟาเบนแชร์ครับบูโน่กิมาเรสแล้วก็กองหน้าอย่างอลิซาเดอร์อิซักนั่นเองนะคู่นี้นิวคาสเซิลบุกไปบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอร้องไห้กันละงมซึ่งที่เราดูแล้วคู่นี้สูสีมากเวสต์แฮมในบ้านแข็งแกร่งจริงๆฤดูกาลนี้น่าจะแบ่งแต้มกันเพราะนั้นมองเจ้าถิ่นครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ปิดท้ายที่คู่เอกเลยนะ4 ทุ่มครึ่งครับอันดับ3อาร์เซนอลดวลกับอันดับ2แมนเชสเตอร์ซิตี้นะอาร์เซนอลชนะ3เสมอ1แพ้1ซิตี้ชนะ3แพ้2ฟอร์มใกล้เคียงแต่ head to head เนี่ย5นัดหลังสุดที่เจอกันซิตี้ชนะอาร์เซนอล4แพ้แค่เกมเดียวแล้วเป็นการแพ้ในคอมมูนิตี้ชิลด์ในการดวลจุดโทษด้วยเพราะนั้นเนี่ยในลีกเนี่ยว่าผูกปีชนะอาร์เซนอลเลยนะตัวเล่นครับอาร์เซนอลวันนี้นะเบนไวท์มาร์ติโนเดอร์การ์ดแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียส่วนแมนซิตี้นะครับมีโรเบนดีอาสฮูเลนอาร์วาเรสและเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์คู่นี้ซิตี้บุกไปบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งเราดูแล้วผูกปีชนะกันแบบนี้นัดนี้ก็โดนอีกอาร์เซนอลต่อให้ดีแค่ไหนเหมือนเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ซิตี้น่าจะบุกเบียดได้ประตูเดียวเพียงพอมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สรุป3ทีมจะทำความเป้าข้ามมือวันอาทิตย์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลเวสต์แฮมแมนซิตี้ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ